ไอ้
เฮ้ย
ลิเกไงไอ้ชิบหายนี่มันเข็ด
เฮ้ย เฮ้ย
เผ็ดแล้วล่ะ
เฮ้ย
พระเจ้าค่ะ
นี่ นันทพรเหรอวะเนี่ย
นันทพรเองพระเจ้าค่ะนันทพรโอ้โห
ทำไมมันบวมอย่างวะ
เลียด้วย
ทำไมมันบวมอย่างเงี้ย
นี่ใช้ปูนกิโลเนี่ยปั้นแล้ว
บอก
อันนี้เป็นปูนบวมพระเจ้าค่ะ
เนี่ย โอ้โห
เป็นปูนบวม
ฮะปูนบวมเหรอ
นี่ก็นี่มันตอนกลางคืนพระเจ้าค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตอนกลางวัน
อ๋อมีเวลานิดเดียว
มันจะเซ็ตตัว
มันจะเซ็ตตัวพระเจ้าค่ะ
นี่ยังไม่แห้งนะ
มีเวลาน้อย
ยังไม่แห้งดี
อ๋อยังไม่แห้ง
แล้ว
แต่ไม่เป็นไร
พระองค์เอาน้ำโดน
ถึงรูปร่างยังไม่ค่อยได้แต่หน้ายังได้อยู่
หน้าสวยพระเจ้าค่ะ
หน้าเหมือนหน้าเหมือนอยู่หน้า
ถ้าหน้าสวยต้องจูบด้วยนะพระเจ้าค่ะพระองค์ต้องจูบด้วย
กูจะจูบยังไงกูแค้นมัน
ไม่ใช่พระองค์ก็บอกรักไงทั้งรักทั้งแค้น
แค้น
จูบปาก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 
จูบปากจูบปากจูบปาก
ว้าว
ช้าไปเรื่อยๆโอ้เข้าอีกเข้าไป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 
เฮ้ย ปูนนี่กลิ่นเน่าด้วยเหรอวะ มีกลิ่นนะเนี่ยปูนมึงอะ
ลานมัน
อ๋อมันเป็นกลิ่นสวนมะนาวพระเจ้าค่ะ
อ๋อ ถึงแม้ว่าข้าจะรักแต่มันหลอกลวงข้าแบบนี้
เราลงเนี่ยตายแล้ว
ยังไงก็ไม่ได้ หลอกลวงทำไม ทำไม
พระองค์ระวังหุ่นสวนนะพระเจ้าค่ะ
หุ่นแข็งแรงว่าตีไงก็ไม่ไปไหนเลยไม่สะเทือนเลยอะ
ไม่กระเทือนหรอก หลักดีกูใช้คานเหล็ก
ฉันเชื่อ
ลุง ลุงนิก
ว่าไงว่าไงพี่เจ้าค่ะ
ก่อนที่ข้าเนี่ย จะลงมือ ฟันในหุ่นนันทพรตัวนี้
ฟันของเขาเนี่ยหมายถึงแบบว่า
จะฟันหุ่นเลยเหรอพระเจ้าค่ะ
ถูกต้อง ไปเอาของมาสังเวยก่อนเลย
ของสังเวย